สบายดีพี่น้องสบายดีบสบองสบอนสุขุสุคน พอๆกับสองน้องเอินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮากัน มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่ได้ มากับน้องอังกับบ่าวลิก
สวัสดีพี่น้องหาหน่อไม้
เอา
น้ำกับท่านอาบ
เอา
สบายดีพี่น้อง หาหน่อไม้แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
โอ้คนละ
แหนงหน่อไม้
เขาไม่เลยหน่อไม้
ห้อยเขามาหาอยู่ ก็แหละ เสียงยังเสียงยัง
ลูกเฮ้ย
เห็นบ่ บรรยากาศก็คือเก่าแล้วพี่น้อง ลมหนาวคือเก่า แมงบักใหญ่พี่น้องเลย เต้นเต้น
โอ้ แห้งเป็นแต่แซ่บ
แกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
แกอะไรเรียบร้อย
แกน้ำด้วย เมื่อจังมือปอกนะเฮ้ยแหนงบักใหญ่นะ นี่พี่น้องแหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้
เห็นอยู่ได้ก่อน
แหนงหน่อไม้ยำแล้ง
นี่
ยามนี่ก็เอิดพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็
นี่แหละพี่น้องบ้านเฮาบ่หาก็บ่ได้กิน
น้องเขาได้กิน
เขาน่ะได้ของขวัญปีใหม่แซ่ว
นี่แหละ
เฮาน่ะบ่ได้ของขวัญปีใหม่ บ่เคยได้เว้าง่ายๆกับพี่น้องเลย
ซื้อให้เมียนะเด็กเอ้ย
อืม
ได้อยู่เด้หาอยู่
ไอ้อยู่คืนเดี๋ยวบอก
เห็นบ่
ท่านเกาะอยู่นะให้ปัง นี่แหละ
ก่อนที่สองพี่น้อง
เด้ง อืม เฮ้ย
ไม่ในนี่นะเขาเอาไปข้างพุ่นนะ
โอ้ยมีมาเกาะกัน
แหนงมันก็ลายอยู่พี่น้องหางจักเสียเอาได้หรือบ่ได้อยู่กลางเกาะพี่น้องเอ้ย
ท่านได้ท่านนี้คือสิแบบจะเสียบไม่หยุดไง
มันแซ่บ หนาสด
หาสุดอย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ง่ายกันแบบนี้ มือไหนก็มือนี่คือต่างกันใช่
มีแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนพี่หลายๆ น้อง น้องที่แนมบ่เห็นดอก ตกตกใส่เฮ้ยกลางเกาะ ก็อีกสีเหลือมๆเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นคุณนั่งอยู่เนาะ นั่งมันตัวอยู่ โอ้ก็ได้
โอ้ยเขากลางเกาะเบิ่มได้สิได้นะ พี่น้องสิได้กินอยู่บ่พี่น้องก็บ่ได้กันรีบเขาแต่กลางเกาะ
เมื่อแกะมาใหม่ทงไม่ได้กินดอกเรื่องทับเลย
เบิกคักแล้วพี่น้องเอ้ยลงกลางเกาะจนเบิด
อันใดทำให้เสีย ได้กินหมอกมันเลยเนาะ
ต้องยำยำมันออกเนาะ
หมอกมันทงก็ได้เลย
บอลิกเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ทิมลงมาเลย โอ้ ลมก็ลมพี่น้อง นะเฮ้ยตอนหนาจ้ะ ทิมลงมาเลย เฮาสิเป็นมือกล่องคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นะเฮ้ยแนงมึงไงตอนหนานะ
น้ำมันยำนี่มันอึดพี่น้องเออมาหาภารกอก็ได้แต่คำนี้มึงแน่นี่
<laughs> ยังบ่พอแกงอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันพอแกงอยู่ เย็นบ่มุม ขึ้นลุกขึ้น เอาว่าเขาหักแบบนี้ไว้นี่ยัง นี่นะ
ไม่ใช่ เออ แต่เมื่อวานนี่หัวจะ
ไปลงมาก่อน ตาเย็นเธอตาคือการทำไมอี
ฮะนะนะ
ตรงนี้
นิสัย
ดี พ่อเขาหักแบบหมู่บ้านนี่เลย มันไม่ใช่ครับแต่ว่า เหมาะแล้ว
เดี๋ยวจากแหนง
ฟ้องแล้ว
ก่อนละแหนงซองแหนงพี่น้องเอ้ย ใจของได้สิพอแกงพอกิน
มาเอาก่อยเงื่อนอีกทุกสองถุง
แหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ไม่พี่น้อง
นี่แหนงเดียวนะ
เดี๋ยว
โอ้
พ่อแก่เกินเนาะ
พี่น้อง หน่อไม้อันนี้กับพี่พี่น้องสำหนึ่งเฮา แนมบ่ได้เห็นนะพี่น้องนะพี่น้อง นี่ หน่อไม้หน่อไม้ยังเนี่ยอัง หน่อไม้กระซะบ่ นี่
ไม่บุก
หน่อไม้โจดพี่น้อง นี่นะ ในแนงเดียว สำหนึ่งแนมบ่ได้เห็นได้
น้ำมันมันอึดพี่น้องเอ้ย
น้ำไม้มันอืดพี่น้องเอ้ย
เขาก็แน่วะ
บอลขึ้นก็คักอะไร
เอากำลังขึ้นก่อนออกไหม
มีบ่
ง่ายครับ
ไงบ้า
โอ้พี่น้อง
อู้ตก
ฟาด
ได้
เอาเอา แหงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ แซ่บ
แต่แซว ขึ้นไปแล้วพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เห็นแต่ชีเสือ ลมคือเก่าพี่น้องในบ้านเฮา บรรยากาศหนาวคือเก่าพี่น้องวิ่งไฟเจดีย์พักเสือกันหนาวมาหนาวใส่บ่
เป็นไง
โอ้พี่น้อง เห็นอยู่เธอ
เอ้ยน้ำมัน ทำได้อันซ้ำนี่นะผู้ดีแกงผู้ดีแกง
ตัวแก่มันนะตัวแก่ก็บ่ได้ฮักเอาอยู่ได้เสียดายพี่น้อง
เอามาแกงใส่กันทั้งกัน
โอ้ยเสียงลม
แซ่บ ว่าตอนแกงก็ต้องเออไปเลย
เฮ็ดแต่ซิมีก็บ่มี
พ่อไอ้เยี่ยมมากค่ะบุกค่ะ ตอน
พูนพี่น้องอะ บริคุณขึ้นด้วยผู้เห็นบ่พี่น้องเห็นแต่สีเสือพี่น้องเอ้ยผู้ อยู่ป่าไอ้ผู้ ระวังลงมาบ่ได้เด้อ
ลงบ่ได้ถึงว่าคน
แหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แหนงหน่อไม้แหนงมักไง ถ้านางเอาหน่อไม้พี่น้องไปตัดสิได้กินบ่
เฮ้ยดีเด้อันนึงนี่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 
ใส่ ใส่
นี่เอาบนทึง
ยื้อเอา
บนทึง นี่บนทึงเอามาขอ
นี่หน่อไม้
เอามา กูบ่อยากกูบ่ให้ เด้
โอ้ย ดึงกระเบื้องนั่นเลย โอ้โห เห็นเลย ได้เลยพี่น้อง กดละแนงสองแนง
จะมือบาดมือยังบ่ ได้กัน
ได้กับบลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องพ่อแกงพี่น้องเอ้ยเนาะใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ
สบายดี
พี่ฝ่ายยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลาเลยพี่น้อง สบายดี บาย